สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ
หนูว่าเยอะไปเยอะไปเยอะไปลด
อะไร
นี่ไงซ้อยุ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับซอยุ้ยนะคะ เช้าๆแบบนี้เราก็มาอัดคลิปที่มุมหน้าบ้าน ใน อี พี ที่ผ่านมานะคะ ใครที่ได้ดูไปแล้วว่าซ้อเนี่ยอ้วนมาก อ้วนถึงขั้นสุด เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาออกกำลังกายง่ายๆ หกท่า ทำที่ไหนก็ได้ จะทำนอกบ้าน ทำในบ้าน everywhere ทำที่ไหนก็ได้ค่ะ ทุกท่าทำแปดครั้งต่อเซตนะคะ และในหนึ่งท่าเราจะทำสามครั้งนะคะ ท่าที่หนึ่งเรามาเริ่มกันเลยกันดีกว่าค่ะ เตรียมท่านะคะ ยก สลับข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สำหรับท่านี้นะคะ เมื่อกี้เราจะได้บริเวณขาหลังนะคะ ท่อนขาหลังทำให้คนที่มีเซลลูไลท์ทำให้เซลลูไลท์หายไปได้ค่ะ ช่วงบริเวณนี้ ต่อด้วยท่าที่สองเลยค่ะ ท่าที่สองค่ะ เตรียมท่าขึ้นมา ท่านี้จะเป็นท่าแกนกลางลำตัวนะคะ ค้างไว้สักยี่สิบวิค่ะ นับตามไปพร้อมกันเลย สำคัญของท่านี้ตูดอย่าโด่งมากนะ เดี๋ยวแกนกลางลำตัวจะไม่ได้ ตามมาด้วยท่าที่สามค่ะ ท่าต่อไปกันเลยนะคะ เตรียมท่าค่ะ อ้าว อ้าว
แม่ ไม่ใช่เอาดีๆสิไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่หรอ ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค เตรียมท่านะคะ ท่านี้ มาเริ่มกันเลยค่ะ ส่วนท่านี้เราจะ เล่นบริเวณแขนนะคะ ให้มันได้กระชับมากขึ้นสำหรับใครที่กล้ามเนื้อหย่อนยานตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นไงล่ะคะ ท่าเนี้ย เออ ก่อนเริ่มท่าที่สี่กินน้ำก่อนได้ปะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
แก่แล้วว่ะ มาต่อ ท่าที่สี่เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นอนหงาย เริ่มค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> ท่าค่ะ แล้วก็เอาตัวขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เป็นไงสำหรับท่านี้ก็ง่ายๆนะคะสำหรับคนที่เริ่มฝึกออกกำลังกาย ไม่ต้องเครียดกับตัวเองมากเกินไปทำให้ตัวเอง relax เราจัดเซตง่ายๆ เริ่มตั้งแต่ แปด ไป สิบ ไป สิบสอง และไป สิบห้า advance มากขึ้นต่อเซตหนึ่งก็ สิบห้า ครั้งถึง ยี่สิบ ครั้งไปเลยก็ได้ โอเค ทุกท่าสำคัญมากนะคะก็เรากำหนดลมหายใจเข้าออกให้ดีๆนะคะ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง พักระหว่างเซตไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะ เพราะว่าเราจะได้ cardio อย่างต่อเนื่อง ลมหายใจของเรามันจะได้ burn อย่างได้ดีนะคะ ไปกันต่อเลยในท่าที่ ห้า ค่ะ ยืนตรงท่านี้แล้วก็ก้าวขาออกไป แล้ว
ของหรือว่าถือดัมเบลด้วยได้ไหม
ถือได้ขออุปกรณ์เพิ่มมาเลยค่ะ วับ นะคะ คือโฟกัสตรงไหนก็ได้ บริเวณไหนก็ได้ให้โฟกัสเดียวนะ แล้วก็เริ่มเลยค่ะ อย่างตอนนี้ซ้อโฟกัสที่ลูกบอลนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่านี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของแกนกลางลำตัวนะ ทำให้เรามี balance มากขึ้น balance ได้ดีขึ้นนะคะ เราไปเริ่มอีกข้างหนึ่งไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนสำหรับท่าสุดท้ายท่าที่หกนะคะ กางมือออกไป เตรียมท่าให้เรียบร้อย จุดโฟกัสสายตาอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั้นนะ มันจะช่วยทำให้เรามีโฟกัสได้ดีขึ้น ไม่สายตาวอกแวกนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองพลังงานที่เราจะออกกำลังกายด้วย เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สำหรับท่านี้นะคะ จะช่วยให้เรามีก้นที่งอนงามเพีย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  สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ หกท่าง่ายๆทำที่ไหนก็ได้ จะหน้าบ้านจะหลังบ้าน จะสวนหย่อมที่ไหนทุกที่บนโลกใบนี้คุณสามารถเอาไปทำได้เลยนะคะ และก็ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของดิฉันดีก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และมาเป็นลูกเพจดิฉันนะคะ เสร็จยังไปเอาสับปะรดมากินดิ
แม่ อันนี้เราไม่ออกต่อเหรอ
พอแล้วมึงจะออกอะไรมึงก็ทำคลิปไปวนลูปไปดิ ที่กูทำน่ะ ไปแล้ว
อ่า
นี่ถ่ายอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ถ่ายอยู่จ้าแหมไม่ต้องพูดเพราะก็ได้ค่ะ
รักษาภาพนิดนึงอ่าหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็หาอะไรที่สดชื่นมีประโยชน์ให้กับร่างกายตัวเอง ดื่มเสาวรสนะคะ ที่ผสมเกลือเล็กน้อย อืม มันสมแขวไหม
อะไรคือส้มแค้วแม่
เอ้า ยังไม่ปิดเหรอ?